นิยายรักเรื่องเสน่หาล่าหัวใจ แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 3 ชุดเดรสสีแดงเพลิงของขนิษฐาคือชุดที่จริญญาเลือกมาให้ ถึงแม้มันจะไม่เซ็กซี่อย่างที่คิด แต่มันก็ยังอวดความโดดเด่นของผิวนวลและหุ่นงดงามของหญิงสาวให้ดูโดดเด่นในค่ำคืนนี้ของเธอ ผมของเธอถูกเกล้าขึ้นโชว์ต่างหูระย้ายาวกับลำคอระเหิดระหง สีแดงเพลิงช่างตัดกับผิวขาวผ่องของเธออย่างเห็นได้ชัดเจน ชวนให้คนมองน้ำลายสอ ผ้าพลิ้วไหวยามเธอก้าวเดินด้วยความมั่นใจบนรองเท้าส้นสูงกำมะหยี่สีเดียวกัน ชวนให้หนุ่มๆใฝ่ฝัน ยามได้ลูบไล้ไปบนผิวนวลนุ่มของเธอ เธอได้เชื่อได้เลยว่าหนุ่มๆที่ได้เห็นจะต้องมองกันอย่างตาค้าง ซึ่งบางครั้งขนิษฐาก็อยากจะครางออกมาด้วยความหงุดหงิด จะหาชุดที่มันน่าหวาดเสียวน้อยกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ขนิษฐาตวัดผู้ช่วยเบาๆผ่านไมโครโฟนที่ซ่อนไว้เพื่อใช้สื่อสารกับลูกทีมของเธอโดยเฉพาะ แต่หากจะให้เลือกชุดให้ตัวเองแล้วล่ะก็ เธอก็มิอาจทำได้ เพราะมันจะจบลงที่ชุดเฉยๆในแบบที่เธอเลือก สุดท้ายแล้วก็จะจบลงที่เสื้อเชิ้ตและยีนในแบบที่เธอชอบมากกว่า และสุดท้ายเธอก็ต้องมายืนเฉิดฉายอยู่ในงานการกุศลแห่งนี้ แสร้งทำตัวให้คุ้นชินกับบรรดาสายตาของบรรดาผู้คนที่มองเธอ หากเป็นผู้หญิงก็จะมองด้วยความอิจฉา และหากเป็นชายก็จะยิ้มรับและพร้อมจะเข้ามาทำความรู้จักและเขา สายตาสีน้ำตาลเข้มที่กรีดอายไลเนอร์จนใบหน้าหวานดูคมโฉบเฉี่ยว ตวัดมองร่างสูงที่จ้องมองเธอราวกับจะกลืนกิน เขาเห็นเธอก่อน ก่อนที่เธอจะเห็นเขาเสียอีก ดวงตาสีเขียวมรกตจับจ้องมาที่เธออย่างไม่วางตา การเผชิญหน้าระหว่างเธอกับเขาในครั้งนี้จะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ทำให้เธอทิ้งอดีตความหลัง แล้วมองไปข้างหน้า มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะเวลาได้เยียวยาเธอหลายอย่าง เธอบอกกับตัวเองอย่างนั้นมาโดยตลอด สวัสดีครับ แม็กซ์ เคลย์ เป็นฝ่ายเดินมาทักเธอก่อน เธอยิ้มมุมปากนิดๆอย่างไว้มาด ไม่อยากรู้ว่าคุณเป็นสมาชิกของสมาคมนี้ด้วย คุณโจชัวชวนฉันนะคะ แล้วฉันก็ไม่ชอบปฏิเสธความหวังดีของเขาซะด้วย เธอยิ้มอย่างอารมณ์ดี ดูเหมือนคุณเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณหมายถึงอะไร เธอยังคงแสร้งยิ้มและนึกประวัติเกรงว่าเขาจะพูดอะไรที่พยายามจะขุดคุยเรื่องเก่าๆ เขายิ้มมุมปาก ดวงตายังไม่ลดละไปจากดวงหน้าหวานที่ตกแต่งจนดูสวยคมของเธอ ก่อนดวงตาสีเขียวจะมองต่ำลง คุณยัง นิ้วแกร่งเลื่อนไปที่แขนของเธอแผ่วเบา มีไฝตรงนี้ ตรงนี้ และ หยุดนะ หยุดพูดเดี๋ยวนี้ เธอแทบจะคำรามออกมา แน่ใจได้ว่าคำพูดและดวงตาที่ไล่มองตามจุดต่างๆกระทั่งบริเวณอกของเธอที่มีไฝเล็กๆที่เขาไม่อาจลืม เขาจำรายละเอียดบนร่างกายของเธอได้ทุกสัดทุกส่วนที่เป็นเธอ มันทำให้แก้มซีดเริ่มร้อนไปจนถึงใบหู ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตอนนี้หน้าของเธอคงแดงก่ำ และไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ได้ยิน ลูกทีมของเธอได้ยินด้วยอย่างแน่นอน และเชื่อแน่ว่าเขาจะทำให้เธอต้องอับอาย มองหน้าลูกทีมไม่ติดที่รู้ความลับของเธอ ทั้งที่มันควรจะเป็นเรื่องของคนสองคน ใช่คุณจริงๆนั่นแหละ ข้าวฟ่าง เมื่อปกปิดอารมณ์โกรธปนอับอายไม่ได้ เขาก็รู้สึกถึงชัยชนะ แล้วจะทำไมล่ะ เธอเอ็ดเขาเริ่มคุมอารมณ์ไม่อยู่จนรู้สึกหงุดหงิด ดูเหมือนคุณจะหาคู่รักที่มีฐานะหน้าตาได้อย่างง่ายดายนะ แม็กซ์กล่าวอย่างเคร่งขรึม มองออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่พอใจ อารมณ์ยั่วเย้าที่มีอยู่ในคราแรกจึงหายไปโดยสิ้นเชิง มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของฉัน เธอตอบอย่างพยายามไม่ใส่ใจ และตอบโต้เขากลับอย่างไม่สนใจว่า เขาจะเผลอแสดงอารมณ์ของคนหวงของ และเธอก็สะใจเป็นบ้าที่ได้เอาคืนเขาบ้าง คุณก็รู้ว่าไม่มีใครปฏิเสธมันได้ เธอลองดีกับเขาอย่างจงใจเมื่อได้รู้ว่าเขาเริ่มเก็บอาการหวงเอาไว้ไม่อยู่ คุณทำแบบนี้ทำไม เขาบีบแขนของเธออย่างแรงจนมันรู้สึกเจ็บ แต่คณิษฐาก็โกรธพอกันกับเขานั่นแหละ ข้าวฟ่างที่ผมรู้จัก ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะลดตัวลงมาเป็นของเล่นของใคร เธอกลับข่มความเจ็บแล้วต่อตากับเขาอย่างท้าทาย เวลาเปลี่ยน คนก็ต้องเปลี่ยน ใครจะรู้ล่ะคะ บางทีฉันคงอยากได้ผู้ชายรวยๆมาคลายเหงาก็ได้ เธอจงใจยั่วโมโหเขาชัดๆ และคนอย่างแม็กซ์เคลย์จะไม่ยอมให้เธอมาเล่นลิ้นกับเขา อีกอย่าง บางทีฉันอาจเบื่อกับการหาเช้ากินค่ำไปวันๆ แล้วหันมาจับผู้ชายรวยๆซะแทน เขาปล่อยแขนของเธอค่อนข้างแรง จนคนร่างบางที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ถึงกับเซ ถ้างั้นถ้าผมให้มากกว่าโจชัวล่ะ เธอส่งเสียงเฮ้อในลำคอเหมือนเยาะเขา ก็ต้องดูก่อนว่าระหว่างคุณกับคุณโจชัวคนไหนน่าสนใจกว่ากัน เขาถึงกับขบกรามกรอดจนเห็นเป็นสันตรงกราม เขาให้เท่าไหร่ ผมจะให้เป็น2 เท่า แต่เธอยังคงรอยยิ้มเยาะหยัน ขอคิดดูก่อนนะคะ ก็ได้ ผมให้เวลาคุณ แต่ข้อเสนอยังเหมือนเดิม คณิษฐาประหลาดใจนิดๆ ที่เห็นความเรียบเฉยในดวงตาของเขาที่แปรเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น มันทำให้เธอหมดสนุกกับการเอาจริงเอาจังของเขา ท่าทางของแม็กซ์แทบจะเรียกได้ว่าจะฆ่าคนได้เลย ความกล้าหาญในการยั่วโทสะของเขาจึงหดหายไปกว่าครึ่ง ผมนึกว่าคุณจะไม่มาซะแล้ว เสียงของโจชัวทำให้ทั้งสองค่อยๆผละออกจากกัน พร้อมกันนั้นจอยก็เดินมาคล้องแขนของแม็กซ์เคลย์ ขณะที่เธอหันมายิ้มอย่างร่าเริงให้โจชัวเช่นกัน ต้องมาสิคะ แต่ขอโทษด้วยที่ช้า มีปัญหาที่บริษัทนิดหน่อยนะคะ เธอทำเสียงอ้อนนิดๆ ดูน่าเอ็นดู ซึ่งเป็นละคร ใส่ซื่อที่มักจะได้ผลเสมอ มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้บ้างหรือเปล่า น้ำเสียงที่ถามกลับอย่างอาทรมันทำให้คณิษฐารู้ว่าการทำเช่นนั้นมันได้ผล ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องแค่นี้เอง ฉันพอจะแก้ไขมันได้ พองานที่นี่เลิก พวกเราจะไปสังสรรค์กันต่อที่บ้านของผม ไม่ทราบว่าคุณจะสะดวกไปหรือเปล่า เจอชัว เอ่ยชวน คณิษฐาทำท่าคิดอย่างน่ารัก ใจอยากจะตะครุบข้อเสนอให้เร็วที่สุด แต่เธอจำใจต้องไว้ตัวเพื่อไม่ให้แสดงอาการตื่นเต้นออกมา ไม่รู้สิคะ ขอคิดดูก่อนนะ เอาเป็นว่าฉันจะให้คำตอบก่อนเลิกงานก็แล้วกัน โจชัวทำท่าอ้อน ไม่มีคุณงานคงกร่อยแย่เลย แย่จริง อย่างนั้นฉันคงต้องคิดให้หนักนะสิคะ เธอวางเสน่ห์อย่างยั่วยวนอย่างที่จริญญาเคยสอน แต่คิดว่าเธอทำได้ดีกว่าตอนซ้อม เพราะแอบหลีมองใครบางคนที่ทำท่าไม่พอใจพร้อมกับดวงตาสีเขียวคมกริบนั่น และโจชัวก็มีสายตาระยิบระยับแพรวๆ หวังว่าผมคงได้คะแนนสงสารไม่มากก็น้อยนะ ได้สิคะ เอาไว้ฉันจะพิจารณาก็แล้วกัน เธอยิ้มหวานอย่างยั่วเย้า แอบหรี่ตามองแม็กซ์ ซึ่งตอนนี้เขาตาลุกเป็นไฟ แต่เขาจะทำอะไรได้ ในเมื่อเขาเองก็ควงมากับสาวสวยที่มีฐานะหน้าตาอย่างจอย เธอชักอยากยั่วโทสะเขาให้มากกว่าเดิมซะแล้ว ขอตัวสักครู่นะคะ คณิษฐาทำทีกระซิบกระซาบจูบแก้มของโจชัว ขณะเดียวกันเธอก็แอบติดเครื่องมือดักฟังขนาดจิ๋วตรงชายเสื้อนอกของเขาก่อนจะเดินจากไป และแน่นอนการกระทำของเธอเรียกอารมณ์อันร้อนระอุของแม็กซ์ได้เป็นอย่างดี เรียบร้อย คณิษฐากระซิบใส่ไมโครโฟน เมื่ออุปกรณ์ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว และจำแนกหน้าที่อย่างมืออาชีพให้กับลูกทีม ซึ่งงานนี้เธอจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เมื่อสั่งการเสร็จเธอก็ต้องเดินหน้าต่อไป ณ คฤหาสน์ของโจชัว เขาเลี้ยง เสือลายพาดกลอนเอาไว้ที่ห้องโถง แม้มันจะถูกขังอยู่ในกรง แต่คนที่ได้พบเห็นต่างก็หวั่นเกรงต่อเสียงคำรามของมัน สัตว์หน้าขน คำรามอย่างระแวดระวังที่ไม่คุ้นชินกับบุคคลที่แปลกปลอมที่ดาหน้ากันเข้ามา จอยจับจ้องแม็กซ์อย่างไม่วางตา เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของคู่ควงหนุ่มหล่อ เธอไม่เคยเห็นเขาให้ความสนใจกับใครมาก่อน จนกระทั่งเขาได้เจอกับนีย่า แม้กระทั่งตอนนี้ เขายังคงจ้องมองนีย่าอย่างไม่วางตา จอยรู้ว่านีย่าสวยเป็นที่ ปรารถนาของผู้ชายทุกคนที่ได้พบเห็น แต่มันช่วยไม่ได้ที่เธอจะนึกหึงหวงสิ่งที่คิดว่าเป็นของตนเอง พ่อกำลังจีบเธออยู่ จอยบอกขึ้นกับแม็กซ์ที่กำลังมองตามร่างโปร่งบางของนีย่าที่กำลังเดินดูรอบๆห้องเพียงลำพัง เหมือนสนใจการตกแต่งคฤหาสน์นี้เป็นอย่างมาก ผมว่าพ่อของคุณคงไม่รังเกียจเรื่องการแข่งขันหรอกใช่ไหม จอยหันมาจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่ คุณชอบเธอจริงๆหรอคะ เธอจ้องชายหนุ่มอย่างไม่อยากจะเชื่อ เพราะทีแรกเธอแค่แกล้ง ลองถามเขาดูเท่านั้น แต่ท่าทางจริงจังของเขาทำให้ไม่ต้องเดาว่าคำตอบซึ่งไม่มีทางจะเดาเป็นอื่นไปได้ ไม่คิดเลยว่าคุณกับพ่อจะมีรสนิยมตรงกัน เขายิ้มมุมปากนิดๆ พ่อของคุณมีรสนิยมดีเขายอมรับ และนั่นคือสิ่งที่เธอต้องกล้ำกลืนฝืนทน ในขณะที่เธอคิดมาตลอดว่าเขาน่าจะสนใจเธอ แต่เขากลับแค่ควงเธอเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น ฉันคิดว่าฉันเหมาะสมกับคุณซะอีก เธอแสร้งหันไปมองทางอื่น เพื่อไม่ให้แสดงความอ่อนแอออกมา ชีวิตมันมีมากกว่าความเหมาะสม เขาตอบด้วยน้ำเสียง นุ่มนวลจนดูเหมือนจะถนอมน้ำใจจากอีกฝ่าย เขาจะไม่ยอมให้ความเศร้าของเธอมาทำให้จิตใจของเขาอ่อนไหว เรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมคะ เธอยังคงมีความหวัง เขาจับมือเธอขึ้นมาจูบเบาๆ แน่นอนครับ งั้น ฉันขอ วางเดิมพันข้างคุณ จอยพยายามควบคุมโทนเสียงไม่ให้สั่น แม้จะริษยาในใจใจแทบขาด แต่เธอจะไม่ยอมแสดงธาตุแท้ออกมาให้เขารู้โดยเด็ดขาด ทำให้นัยน์ตาสีมรกตหันไปมองร่างบอบบางที่กำลังให้ความสนใจอยู่กับกรอบรูปหายากและรูปประติมากรรมราคาแพง ซึ่งเธอรู้ว่ามันมาจากเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมาย ขณะที่เธอเดินไปมาเพื่อดูรอบๆ แท้จริงเธอกำลังสำรวจโครงสร้างและลอบมองไปยังห้องหับต่างๆอย่างสนใจ ทั้งที่ความเป็นจริงเธอควรจะอยู่เคียงข้างเจ้าของบ้าน แต่โจชัวกลับทิ้งเธอเอาไว้ที่นี่กับแขกบางส่วนที่ถูกเชิญมาและสายตาของเธอก็หันไปสบกับดวงตาสีเขียวมรกตที่กำลัง เข้ามาเผชิญหน้ากับเธอ จนเธออยากจะสบถออกมา ความจริงเธอควรจะผลักผู้ชายดื้อด้านคนนี้ให้เสือตะปบกินซะให้สิ้นซาก ให้พ้นสายตาของเธอไปเลยแต่ทว่าเธอก็มิอาจทำเช่นนั้นได้ คฤหาสน์นี้สวยดีนะ ว่าไหม คำพูดของเขาติดจะนุ่มนวลและแฝงไปด้วยความดูแคลน ก็คงงั้น เธอตอบอย่างพยายามคงไว้ด้วยน้ำเสียงให้ดูราบเรียบที่สุด แต่คนอย่างแม็กซ์ก็คงฟังออกว่า เขาคงทำให้เธอหงุดหงิดได้ไม่น้อย ถ้าคุณชอบ บ้านหรือคฤหาสน์สวยๆ ผมก็สามารถจัดหาให้คุณได้ เธอยิ้มมุมปากให้เขา ข้อตกลงใหม่หรือไง ใช่ พิเศษสำหรับคุณเชียวละ เธอขยับเข้าใกล้เขาแล้วกระซิบ ข้อเสนอที่ฉันต้องการที่สุดในตอนนี้ก็คือ ไปให้พ้นหน้าของฉันซะ เธอขบกรามนิดๆ ขณะที่เธอเห็นเขาขบกรามเช่นกัน และมันก็ทำให้เธอพอใจเป็นบ้าที่เห็นเขาเริ่มจะหงุดหงิดขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ทว่า มันก็แค่เพียงนิดเดียวเท่านั้น จบแล้วนะคะ เสน่หาล่าหัวใจ โอ้ยตาหนาว <laughs> สั่นไปหมดแล้ว ตอนนี้ประมาณ 20 องศาเนาะ ตามไม่ได้เอากระเป๋าน้ำร้อนมานะคะ มันก็เลยสั่นๆหน่อย ก็ เป็นอย่างนี้ละค่ะ <laughs> ตามเป็นคนขี้หนาวเนาะ อย่างที่รู้กัน โอ้ย สั่น ก็ ฝากนิยายของตาด้วยเนาะฝากจ่ายเงินเดือนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากสำหรับเพื่อนใหม่ฝาก ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งก็แล้วกันเนาะเวลาตาพลาด เวลาตาลงนิยายจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะแล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนไม่รู้ว่าตามีที่มาที่ไปอย่างไรก็จะบอก ให้ฟังดังนี้นะคะคือตาทำ YouTube ด้วยตัวเองเนาะมีคนเดียวทำงานคนเดียวนะคะก็ นั่งเขียนวันต่อวันนะคะทำงานเสร็จแล้วเราก็มานั่งเขียนนิยายให้คุณ ได้รับฟังเนาะ ตาเขียนแบบสดๆเนาะเอาเวลาที่พักผ่อนมานั่งเขียนนะคะ เป็นตามนี้แหละเพราะฉะนั้นตา ไม่ได้เรียนมาก็เลยไม่เก่งนะคะ <laughs> ทำเท่าที่ทำได้อ่านผิดอ่านถูกก็อย่าโกรธกันนะคะเพราะตาใช้เขียนจริงๆเขียนแล้วก็อ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าเนาะสำหรับคนที่ช่วยเหลือนะคะเรื่องเงินเดือนของตา ใครที่ไม่รู้ว่าเงินเดือนของตามาจากไหนก็มาจากการดูผู้สนับสนุนให้ YouTube นะคะแล้ว YouTube ถึงจะแบ่งเงินนั้นมาให้ตานะคะ ก็ตามยอดวิวค่ะยอดวิวเท่าไหร่ มีคนดูโฆษณาเท่าไหร่ตาก็ได้เท่านั้นละค่ะ เนาะเป็นตามนี้แหละ เพราะฉะนั้นนิยายของตานะฟังฟรีหมดเลยนะคะ เข้าไปใน playlist นะคะมันจะมีนิยายเนาะในนั้นเยอะแยะเลยค่ะก็ฟังฟรีได้ทุกเรื่องนะคะ เสียแค่ค่า อินเทอร์เน็ตของคุณเท่านั้นเองเนาะ ก็ เป็นตามนั้นเลยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะมีอะไรพูดคุยกันได้ผ่านทาง ข้ออะไรนะความคิดเห็น ก็จะนึกออก <laughs> หนาว ก็พูดคุยกันได้นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆเนาะเพื่อนเก่าเขาก็มีคุยกันบ้างนะคะก็ส่วนมากจะคุยเรื่องนิยายกันนี่แหละ ก็ขอบคุณนะคะมีอะไรติชมก็อยากคุยอยากถามอะไรก็ลองถามกันเข้ามาได้นะคะ ตาก็จะเข้าไปตอบเนาะตอบแล้วกดหัวใจให้แต่ว่าไม่ได้รวดเร็วนักนะคะเพราะว่าตาก็มีงานประจำเนาะอย่างที่รู้กันขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอให้สนุกกับนิยายของตาเนาะตอนนี้ตาอาจจะไม่ได้ลงเป็น3ตอนต่อวันนะเพราะว่า ตอนนี้ระบบ AI มีปัญหาอะไรบางอย่าง ตาไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงได้ ตรวจสอบนานเนาะ ตาก็เลยไม่มีลงนะคะ ของวันที่1ตอน2ทุ่มนะ เพราะว่าติดตรวจสอบเนาะ ทั้งที่มันไม่มีอะไรหรอก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ การกดไลค์ก็ช่วยทำให้นิยายของตาเป็นที่ ได้รับการอะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไร ได้รับการมองเห็นมากขึ้นนะคะ ก็รบกวนด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือตามมาตลอด ขอบคุณที่ได้รับ การไว้วางใจนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของคุณด้วย รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ